Tuesday นี้เราก็มาทักทายกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ พลังบวกเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปคุยกันเนาะทุกคนเนาะก็ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะเบื่อ ทำแค่นี้แหละนะคะทุกคนนะก็มาทักทายส่งกำลังใจส่ง Tuesday นี้เราก็มาทักทายกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ แต่ก็แบรนด์เดียวกัน อยากกินอะไรก็กินไปเนาะทุกคนเนาะ เราก็มาทักทายพูด ครีเอเตอร์ก็ยังต้องทำงานกันต่อไปนะทุกคนเนาะส่งงานส่งการบ้านตื่นเช้ามา พลังบวกเหมือนเช่นเคยนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิป อยากกินอะไรก็กินไปเนาะทุกคนเนาะ คุยกันเนาะทุกคนเนาะก็ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะเบื่อ ทำแค่นี้แหละนะคะทุกคนนะก็มาทักทายส่งกำลังใจส่ง ไม่ค่อย work นะป้าไก่เคยซื้อเป็นค็อกเทลมา หรือไม่ก็เป็นยาวๆที่ไม่ใช่สีเข้มแบบเนี้ย ได้มาทักทายกันเนาะทุกคนเนาะ รู้สึกว่าแบบนี้จะไม่ค่อย ก็มา รับประทาน breakfast <laughs> Have a breakfast ทุกคน รับประทาน breakfast Have a breakfast ทุกคน แต่ก็แบรนด์เดียวกัน ครีเอเตอร์ก็ยังต้องทำงานกันต่อไปนะทุกคนเนาะส่งงานส่งการบ้าน ตื่นเช้ามา Tuesday นี่เราก็มาทักทายกันเหมือนเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็ รู้สึกว่าแบบนี้จะไม่ค่อย ได้มาทักทายกันเนาะทุกคนเนาะ ไข่แดงเยิ้มๆนะทุกคนนะไปค่ะหนึ่งคำโตๆ แต่ก็แบรนด์เดียวกัน รับประทาน breakfast Have a breakfast ทุกคน ไม่ค่อย work นะป้าไก่เคยซื้อเป็นค็อกเทลมา หรือไม่ก็เป็นยาวๆ ที่ไม่ใช่สีเข้มแบบเนี้ย คุยกันเนาะทุกคนเนาะก็ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะเบื่อ ทำแค่นี้แหละนะคะทุกคนนะก็มาทักทายส่งกำลังใจส่ง เจออะไรก็ถ่ายเจอดอกไม้บ้านใครก็ไปถ่ายขอเขาถ่าย อุ้ย รู้สึกว่าแบบนี้จะไม่ค่อย คุยกันเนาะทุกคนเนาะก็ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะเบื่อ ทำแค่นี้แหละนะคะทุกคนนะก็มาทักทายส่งกำลังใจส่ง ไข่แดงเยิ้มๆนะทุกคนนะไปค่ะหนึ่งคำโตๆ คุยกันเนาะทุกคนเนาะก็ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะเบื่อ ทำแค่นี้แหละนะคะทุกคนนะก็มาทักทายส่งกำลังใจส่ง อยากกินอะไรก็กินไปเนาะทุกคนเนาะ อากาศก็เริ่มมีแดดออกมาเดี๋ยวยังไงก็จะปั่นผ้านะวันนี้นะแต่ก็ไม่แน่เนาะ ก็เป็น กระรุ่มกระรุ่มเหมือนกันนะคะ Tuesday นี้เราก็มาทักทายกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้มาทักทายกันเนาะทุกคนเนาะ ไข่แดงเยิ้มๆนะทุกคนนะไปค่ะหนึ่งคำโตๆ ได้มาทักทายกันเนาะทุกคนเนาะ ครีเอเตอร์ก็ยังต้องทำงานกันต่อไปนะทุกคนเนาะส่งงานส่งการบ้านตื่นเช้ามา อยากกินอะไรก็กินไปเนาะทุกคนเนาะ ครีเอเตอร์ก็ยังต้องทำงานกันต่อไปนะทุกคนเนาะส่งงานส่งการบ้านตื่นเช้ามา สวัสดีจ้า เดี๋ยวขอดื่มกาแฟต่อนะคะ เราก็มาทักทายพูดถึงพลังบวกเหมือนเช่นเคยนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าอากาศก็เริ่มมีแดดออกมาเดี๋ยวยังไงก็จะปั่นผ้านะวันนี้นะแต่ก็ไม่แน่เนาะ ก็เป็น กระรุ่มกระรุ่มเหมือนกันนะคะ